ฮัลโหล นี่ข่าว นี่ข่าวรถชนตาย ผู้อื่นเสียชีวิต โอเค เนี่ย กำลังสืบสวนอยู่อะ สืบสวนเหี้ยอะไร กูฉีดน้ำแม่งไอ้สัส เฮ้ย สัญญาณหายครับหัวหน้า อ้าว ฮัลโหล เย้ย ฮู้ เล่นเกมมันสนุกบ้าไปเนี่ย แต้ม 21 แต้มนี่ ยิงแม่งตายเลย สัตว์เอ้ย ฮู้ เล่นเกมเหี้ยอะไร ไม่รู้เรื่องเลย สัตว์เอ้ย แม่ง ฮู้ เล่นเกมเหี้ยอะไรไร้บอลกัน เฮ้ย นี่ นี่ หยุดเกมให้ฉันหน่อยดิฮะ ไม่ได้ เล่นเกมอยู่ นี่ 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 ทำให้ฉันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนดิ ฉันเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวเสร็จจะทำให้ เฮ้ย อีนกบ้า มึงตาย อะไรวะ ใครด่ากู ใครด่ากู ว้าย ไอ้เหี้ยหน้า เฮ้ย ทอมเป็นไร เฮ้ย ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันรับได้ มึงตายนะอีนกบ้า มึงตายแน่ เฮ้ย มึงตาย มึงตาย มึงด่ากูเหรอ ไอ้เหี้ยนี่แล้ว ไอ้สัส ไม่มีเวลาแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงด่ากูเหรอ ด่ากูจริงนะ เฮ้ย เปลี่ยนหน้ากู สถาบันกูนึงไงฮะ ไอ้เหี้ย มึงด่าสถาบันกู ไอ้เวร คอยดูมึงจะฆ่ามึงแน่ เฮ้ย เป็นไรเหรอ มึงต้องจัดการให้หยุดเกมในนี้ได้ เข้าใจป่ะทอม เนี่ย หยุดเกมยังไงอะ ต้องไปสอบวิธี เข้าใจป่ะเนี่ย ฮะ โอ้ย ไม่มีวิธีหรอก แต่ว่าฉันมีวิธีอย่างหนึ่งที่ทำให้หยุดเกมได้ เข้าใจ โอเค เนี่ย หยุดเกมนะ หยุดยังไงอะ มันต้องมีวิธีทำให้หยุดเกมได้ เข้าใจเปล่า เอ้ย นี่ไง ยีราฟอาจจะช่วยได้ โอเค งั้นพร้อม โอเค เป็นไงบ้าง กูได้สอนดีๆ งั้นเหรอ โอเค ลุยได้ เล่นเกม เกม เล่นเกม เกม เล่นเกม เเคยรู้มั้งไหมล่ะครับ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ยังอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงตาย คอยดู ไอ้เหี้ย ตาย ไอ้สัตว์เอ้ย มึงตาย ไปไหน ตาย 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 มึงคอยดู ไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย สาวน้อย เย้ ไอ้สัตว์เลย กูทำให้รถไฟเด้อมึง มึงทำให้กูกลับมาได้เหรอ เย้ กลับมาสำเร็จแล้ว สาเหตุนี่คือเองเล่นเกมมากเกินไปใช่เปล่าวะ โอเค จะเล่นเกมต่อให้ถึงที่สุดเลย ไม่ อย่า หยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ เก็บ อย่าเหี้ยเอ้ย